กราบสวัสดีค่ะ 10 นิ้วอันสลวยสวยงามขอกราบแทบร่องนมอันหย่อนยานของแฟนคลับทุกท่านค่ะ สิมารีวิวผู้ชายเกาหลีให้ฟัง วันนี้จะมารีวิวโอป้าให้ฟังผู้ชายเกาหลีนะคะ มารีวิวหรือมาอวดคะ ก็ทุกอย่างรวมกันนั่นแหละ คือตอนนี้ยิ่งเห็นความแบบว่า เห็นความวุ่นวายของคนรวยกันนะคะ รวยถูกรวยผิดอะไรก็ช่าง ยิ่งมีมากยิ่งวุ่นวาย ตอนนี้ก็เลยกลับมาเป็นความคิดใหม่ก็เลยว่า เราไม่ต้องเอารวยมากมหาศาลหรอก มีบ้านแค่ 4-5 หลังก็พอ แล้วก็มีเงินสดสัก 200-300 ล้านเนาะแล้วก็รวยเงียบๆ แล้วก็เข้าป่าเข้าดงไปเลยนะคะ ไม่ต้องมาอวดไม่ต้องมาอะไรหรอก ก็คืออยู่กินไปจนวันตายอ่ะ 200-300 ล้านอ่ะใช้แบบประหยัดไง ไม่ต้องใช้เยอะ ก็คือปรึกษากันแล้วกับโอป้านี่แหละ ว่าเรามีกันแค่นี้ก็ได้เนาะ 200-300 ล้านอะไรเงี้ย แล้วยิ่งเราเห็นความวุ่นวายมันยิ่งไม่น่าอยู่ มันน่าเบื่อ ฉันน่ะไม่ได้มีผู้บ่าวรวยนะ คือปกติคนธรรมดาทั่วไปนี่แหละ ก็คือว่าจะพากันมีสัก 200-300 ล้านอะไรเงี้ย ก็คือเงียบๆอยู่ในป่าในเขาสองเราอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาหรอก เราก็อยู่กันได้ ก็คือไม่รวยแล้วนะ ไม่รวยไม่รวยไม่อะไรหรอก มีแค่นี้แหละ แล้วก็ตอนนี้ไม่ต้องการความวุ่นวาย อยากได้แค่ว่ามีคนน่ะ ส่งเสียเรา นิดๆหน่อยๆเดือนละ 4-5 แสน พอได้ใช้ซื้อหมากซื้อพลู ก็เราก็โอเคแล้วนะ ก็ถือว่าชีวิตก็ สมถะก็อยู่ได้อ่ะ ผู้ชายเกาหลีเอาใจเก่งมาก คุณสิริพร คือที่สุดอ่ะ คือตอนเราคบกับฝรั่งใช่ไหม เราคบกับฝรั่ง เขาจะแบบ เราคบกับคนมีอายุอ่ะ เราจะทำให้เขาทุกอย่าง แล้วเราจะเป็นผู้ใหญ่ แต่พอเรามาเจอโอป้าเรารู้สึกว่าเราเป็นเด็กอ่ะ เราเป็นเด็กแล้วเขาทำให้เราทุกสิ่งทุกอย่าง เงินข้ามกำแก้วบ่ต้องมานังมาขอ ไหนคะโอป้า เอ้าโอป้าแล้วก็นอนอยู่นี่แหละเนาะ กลิ่นหนุ่มคือหอมแท้ย่านกลิ่นคนแก่ คือต้องบอกว่าไม่คนแก่ก็หอมเราคบคนมีอายุก็คือดีหมดแต่ว่า คบคนเนี้ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ คือไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลย คือ เราเป็นตัวของตัวเอง เราไม่แต่งตัวเราไม่อะไรเขาก็ไม่เคยมานั่งบ่นว่าเอ้ยเธอผิวเธอคือแห้งแท้คืออันนั้นอันนี้แต่เขาไม่เคยบ่น เขาไปจัดหามาให้เราหมด บ่ว่าสิเป็นพวกครีมพวกอย่าง น้ำหอมทุกอย่างทุกสิ่ง เราอยากให้เขาใส่อันใดเราสิบ่เคยจ่มสิบ่เคยบ่นเราสิซื้อมาให้เขาเลย เสื้อเพื่องเสื้อผ้ารองเท้าเงินข้ามกำแก้วคือกันแล้วสิ ว่าต้องสอนน่ะมันมีคนแบบนี้อยู่ติ เมื่อก่อนน่ะเราเจอแต่ผู้ชายให้แต่เงินเงินอย่างเดียวแบบว่าบ่มีความโรแมนติกบ่มีความใส่ใจอหย่างเรียกนะอันนี้คือเขามาครบสูตรอะเขามาทุกอย่างทุกสิ่งให้ทั้งเงินให้ทั้งคือทุกอย่างอะ ทุกอย่างแล้วเขาเป็นคนที่พอเรานั่งไหว้พระเราสวดมนต์นานใช่ไหมนั่งคอหมอน้ำเฮาพนมมือน้ำเฮาคนนี้อย่างคือวิเศษวิโสแต่ อย่างเช่นเขากลับเกาหลีไปได้3 วันเขาเห็นเราร้องไห้เขาตีตั๋วกลับมาแล้วใน5 วัน อย่างเงี้ย คือมันคือเขาเอาใจเขาดีอะ แล้วโทรศัพท์เขาอะเขาจับได้ คือมัน ความแซ่บไม่ต้องพูดถึงเขาแซ่บเขานัวมาก เป็นผู้ชายที่แซ่บมากโอปา delicious man
Yeah.
แย่หัวนะ drink water อ่ะอ่ะ เอากินเอาไปดื่มให้เบื่อแล้วเร็ว เอา
Yeah.
โอป้าเอาน้ำไปดื่ม
Wait. <laughs>
เขาเป็นคนหัวอย่างเดียวแหม เป็นคนหัวเป็นคนแบบพูดแล้วเราติดเฮาติดเฮาเราเขียนบอกเราทุกเช้าคือเราพูดอังกฤษกันได้นิดหน่อยเราพูดเก่งใช่ไหมแต่เขาไม่ค่อยเก่งเราก็เลยใช้เครื่องมือสื่อสารกันเนี่ยเราเดทกันมาเดือนกว่าแล้วเราอยู่ด้วยกันเดือนกว่าแล้ว เราใช้เครื่องพิมพ์อย่างเดียว ช่วงโปรว่าแม่โปรก็สร้างก็คือเขาให้อ่ะคือ happy ในช่วงโปรไงฝรั่งมันก็ไม่ได้โปรแบบนี้อ่ะเห็นว่าฝรั่งย่างหน่อยกะอ่ะให้เงินเฮาซื้อดอกไม้ให้เฮาเสียอันนี้คือ everything จริงก็เบลเขาเห็นเฮ้ยอันนี้ขาดอันนี้เหลือเลือดแห้งอ่ะเข้าใจปะ แล้วถ้าคบกัน ฮอต ถัดทุกอย่างมัน ราบลื่นราบหยังเสีย เราอ่ะเห็นรถเฮาไปเที่ยวไปนั่นไปนี่เราก็สิเปลี่ยนรถให้เฮาแล้วสิซื้อรถใหม่ให้เฮาสิแม่เฮาเลยประทับใจรู้สึกว่าแบบ เออคือดีแท้ แม่เปิดตัวยังครับก็เปิดอยู่นี่เด้ ฮะพัทวีก็เปิดตัวอยู่นี่ไง เขาหลงเสน่ห์แล้วแล้วเราก็หลงเสน่ห์เฮาคือแบบ คือมันดีอ่ะแล้วเขาก็โสดโทรศัพท์เราเนี่ยคือแบบทำงานอย่างเดียว เราเป็นคนที่ว่าไปสังสรรค์ไปหยังสิกับหมู่แม่นบ่ไปประชุมปั๊บไปเสียว่าที่นี่ไปประชุมแล้วเราก็สิดื่มแม่นบ่เออเราก็สิดื่มดื่มแล้วคันเฮาบ่ไปนี่เราก็สิดื่มหลายถ้าเฮาไปปั๊บเฮาหาวนอนแค่หาวนอนแล้วเดี๋ยวเห็นเฮาหาวนอนเรา say goodbye เลยเราลุกเลย รอไหมรอ รอแซ่บบ่มีที่ตีอ่ะคนคนเนี่ย คนนี้เพราะสีผึ้งด้วยไหมแม่วันนั้นก็ทาทุกอย่างอ่ะแต่ว่าวันนั้นอ่ะไปหนักน้ำมันน้ำมันต้วยเต็มหน้าผากเลยหนามันหยาบหยาบสิไปแลนออกกำลังกาย แต่งตัวไปออกกำลังกายแหละ ทาน้ำมันเหลียบหยาบหยาบเลยแล้วก็เหลียวเห็นนั่นน่ะ เจอแต่ฝรั่งตอแหลครับช่วงนี้อยู่พัทยาคุณวินโดฝรั่งตอแหลอะไรตอนเนี้ยแม่จะมา in love ได้ไง in love เห็นความประทับใจเขาเราไม่คิดว่าเขาจะหลงเราได้ขนาดนี้คือเราไม่ได้มาสายอุปป้าเข้าใจไหมคะ คือฉันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนจะรู้ว่า ดำดำหัวเถิกเถิกตัวเล็กๆผิวอย่างเงี้ย ตัวรีบๆอย่างเงี้ยแล้วใครเขาจะมาชอบถ้าไม่ใช่คนยุโรปใช่ไหมเราไม่คิดว่าโอป้าเกาหลีเนี่ยจะมาชอบเรา แล้วเราก็เลยทึ่งว่าเฮ้ยของ ว่าเขาสวยหลายสวยอีหยังปกติเกาหลีเขาก็ต้องชอบสาวน้อยๆขาวๆที่เขาตามที่เขาคิดกันแม่นบ่ แต่เนี่ยลง น้ำมันเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์ตัวนี้นะคะมีหวานมหาเสน่ห์ผสมให้ทั้งเบิดขวดใหญ่พกพาสะดวกมีจุกแบบนี้ สามารถเจาะแล้วก็เอามาใส่ได้แตะแต้มลงไปที่หน้าเวลาเราพูดถึงเราเรียกหาคนหรือว่าเราไม่มีคู่หรือมีคู่ก็ตามนะคะขอให้เราเป็นผู้ที่มีเสน่ห์มหานิยม ผู้ใดเห็นหน้าเฮาก็ต้องหลงไหลหลงเมตตาหลงฮักหอมเฮาไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไม่ว่าจะเป็นคนรักเพศตรงข้ามหรือแม้กระทั่งเพศเดียวกันก็ช่างใครเห็นอย่าได้ปฏิเสธเราใครเห็นให้อยากรู้จักใครเห็นให้อยากเข้าหาเราอยากคบหาดูใจเราอยากได้เราเป็นแฟนอยาก ลงเอยกับเราอยากครองรักกับเราอยากกลับมาหาเรา เขาแต้มลงไปที่มือแล้วเราแชทหาผู้ชายเราทักหาผู้ชายจะทำประจำทุกเช้าแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำก็จะเติมให้กับนี่แหละแล้วจะได้ทักทายกับโอป้า ทุกวัน แล้วหักข่อยแห้งนะตอนเนี้ยก็คือแบบ แล้วเป็นผู้หญิงไทยคนแรกของเขานะคะ เราเป็นผู้หญิงไทยคนแรกเขามาเมืองไทยประมาณปี2 ปีแล้วไปเรื่อยมาเรื่อยคือมาทุกเดือนเดือนละ2 ครั้ง เขาไม่มีประวัติกับคนไทยเลย แล้วสิไปตัดร้านญี่ปุ่นร้านก็เดิมของเราอะร้านเดิม คอยไปสืบสาวแล้วเรื่องมาทั้งเบิดแล้วเราโบรู้อย่างเลย คือ เป็นคนไทยคนแรกแล้วเขาก็จะตายอยู่ในอ้อมกอดฉันจ้ะ ผู้ใดอยากมาเร็วใครอยากลองเกิดชาตินี้ ซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่ถูกซื้อเลขก็ไม่ถูกอะไรคือลองมาหมดแล้วก็ลองของดีๆบ้างนะคะว่ามันมาขายความทรงความเสื่อหรอกเพราะว่าฉันน่ะเป็นคนที่ตามหาของมาของแบบนี้ตามหามาแต่ไหนแต่ไรคือใช้ของดีหมดเป็นคนสรรหาของแบบนี้มาตลอดเป็นคนที่มีที่พึ่งก็คือพึ่งของแบบนี้ตลอด ผู้ชายโอนยากๆโทร แต้มมือแต้มปากแต้มโทรวิดีโอคอลโทรหาพ่อใหญ่โทรปั๊บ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 กับว่ายางขี่ก็ได้เดือนละหลายแสนเลยจะใส่อยู่ ก็คือเป็นคนสรรหาแบบนี้มาตลอดอยากลองค่ะดีจริงไหมคะ ลบคำว่าดีจริงไหมคะออกเลยนะคะเนาะคุณการจนีวัน หนูจ๋าคุณหนูการ ลบคำหลังออกเลยว่าดีจริงไหมคะหนูการไม่ต้องบอกค่ะหนูการต้องบอกว่าอยากลองของหมานค่ะหนูอยากหมานหนูจะรวยหนูจะหมานส่งของดีมาค่ะให้พูดแบบนี้นะคะเวลาที่ จะบูชาของหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของขลังต่างๆให้พูดประมาณนี้ แม่จัดของหมานมาเอาของที่ดีที่สุด ของที่หนูจะเป็นเศรษฐีนีของที่ผู้ชายจะหลงไหลหนูส่งมาค่ะให้พูดแบบนี้ให้พูดความมั่นใจเลยนะคะเพราะว่าหลายคนที่ไปเมืองนอกไม่ว่าจะเป็นมาดามที่ร่ำรวยแล้วหรืออะไรก็ช่างเราจะต้องผ่านการคุยงานนู่นนั่นนี่ไม่ว่าจะเป็นร้านนวดร้านสปาไปจับแขกขายรถขายลาเป็นพิตรงพิตตี้ ว่าความขึ้นศาลไปคือธุรกิจต่างๆธุรกิจออนไลน์ต่างๆหรือว่าแชทหาผู้ชายให้เขาคิดถึงให้เขาอยากมาหาเราให้เขาบินมาหาเราเขาเอาไปใช้กันหมดแต่ว่าพูดถึงความเสน่ห์นะแพรวพราวแน่นอนอันมีเสน่ห์เนี่ยคือแพรวพราวเลยอยากให้ลองจริงๆอะค่ะ อยากให้ลองจริงจากใจนะคะสีผึ้งทากี่วันเห็นผลคะแล้วแต่คนค่ะบางคนเนี่ยเห็นผลตั้งแต่วันแรกบางคนใช้เวลา 1-3 วันบางคนใช้เป็นสัปดาห์บางคนที่ได้บ้านหลังใหญ่ๆได้อสังหาเป็นสิบสิบล้านอันนั้นเขาใช้ประมาณ1 เดือนค่ะใช้ต่อเนื่อง1 เดือนสำหรับของชิ้นใหญ่นะคะแต่ไอ้พวกเสน่ห์แพรวพราวนู่นนั่นนี่ตั้งแต่ครั้งแรก นะตั้งแต่ครั้งแรกเราเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยต้องทำตามสูตรที่ให้ไปทั้งหมดเลยนะคะ ย้ายข่อยเป็นทอมอยากใช้ นำต้องใช้แบบใดแนวใดแนะนำแน่อ๋อเป็นทอมแม่นบอ ทอมเพิ่นก็เอาไปเพิ่นไปผู้สาวติดอ่อนตอน ใส่สีผึ้ง เขมรเด้อใส่สีผึ้งเขมร อ่ะใส่สีผึ้งเขมรในตัวนี้จะแถมสูตรปฏิบัติคนรักให้ด้วย บ่ว่าสิเป็นปฏิบัติผู้หญิงผู้ชายก็ตามที่เป็นสูตรเดียวกันก็คือว่าคันทำตามเนี่ยเขาสิฮักสิหอมเฮาก็คือตัวนี้แต่ไม่ใช่ตลับแบบนี้นะอันนี้ตลับของ MADAME PRAIYA พกพาเฉยๆแต่เป็นตลับที่เลื่อมๆแถวนานามีแต่คนทาสีผึ้งเด้อเศรษฐกิจไทยเรื่องการดึงชาวต่างชาติมาถึงได้ดีแบบนี้ไง แมนแถวนานาลูก MADAME PRAIYA ทาสีผึ้งของ MADAME PRAIYA เบิ้ลเลย ที่ไปจับชงจับแขกนี่เขาไม่ออกบ้านมือเปล่านะคือการออกบ้านในแต่ละวันเนี่ยเราสังเกตดิเราสังเกตว่าการออกบ้านแต่ละวันเราแต่งตัวสุดสวยแล้วอะเรายังไม่ได้ผู้ชายเลยอะเรายังไม่มีคนทักหาเรายังไม่มีคนเอาเราไปเลี้ยงดูเลยอะมันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าออร่าของเรามันไม่ได้วิเศษขนาดนั้นออร่าของคนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ทางวิทยาศาสตร์แต่เจ้าเข้าใจว่าเวลาคนเห็นกันแล้วปิ๊งกันเลยคือข่อยกับโอป้า พ้อกันปั๊บข่อยปิ๊งแล้วในทันทีในวินาทีนะพอแลกเบอร์กันเสร็จแล้วแล่นของน้ำข่อยก็ขับรถไปต่อพอรถติดไฟแดงมาตอนได้เบอร์แล้ว วันต่อมาเขาก็นัดเราไปดินเนอร์เจอกันโอ้ยนางคือจะกินกันเลยเหมือนคนรู้จักกันคือแบบเขาแบบเครซี่เขามากๆอ่ะ แล้วคนหลงรักแขกหรือเปล่า เจเจ หรือมาหลงรักแขกอะไรล่ะคะ เออเอาไปค่ะนี่ แถมสาริกามหาเสน่ห์เอาให้เบิ้งดูเห็นโอป้าเอา ไหนแล้วนอนยังเห็นนอนนะ เห็นเนาะเห็นเนาะเห็นอยู่ในฝานี่ว่าเสียเบิ้งอยู่ในฝาเนี่ยเห็นโอป้าว่าน่ะ หันน่ะแล้วนอนอยู่นั่นน่ะแล้วนอนเล่นโทรศัพท์แล้วอยู่นั่นน่ะ เห็นว่าน่ะ เห็นหรือยัง เจอกันหลังไมค์นะคะมีสูตรเด็ดให้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบายโอป้า good night good night บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย Good night.
ตบมือดิตบมือดิ ตบมือ